ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ
ใช่โยกไว้ให้หน่อยผมกดเพย์ไว้แล้ว จับภาพเฉย
เราจะถอดเฉพาะ ลูกลอยนมหนู ออกมาล้างนะครับ ส่วนน็อตอื่นๆไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ปล่อยไว้อย่างนั้น เมื่อถอดออกมาครบแล้วก็ใช้น้ำมันเบนซิน และแปรงล้างทำความสะอาดนะครับ ส่วนก๊อกน้ำมันนี้ก็ไม่ต้องถอดนะครับ ปล่อยไว้อย่างนั้น ถ้าบ้านใครมีปั๊มสูบลมจะดีมากเลยนะครับ ก็จะทำให้สะอาดยิ่งขึ้น เป่า ฝุ่นเป่าเศษตะกอนทั้งหลาย
ผมนะ
ตรงนี้ก็ใช้แปรงถูคราบสกปรกคราบน้ำมัน
ตอนภาพไอ้
ต่างๆออกครับให้สะอาด
แกนเหล็กไม่มีอะไรเลย ลมมันตัด
มาถึงส่วนสำคัญนะครับคือ เป่าตามรูน้ำมันท่อต่างๆ เห็นรูตรงไหนเป่าพ่น ลมไปเลยครับ ก็เป่าไล่เศษฝุ่นเศษตะกอนนะครับ ตามรูตามซอกที่เราทำความสะอาดโดยใช้แปรงไม่ได้
เอากระบูเวฟมาใส่ได้ป่ะเนี่ย บางทีจะตัดอยู่วูบนะ ตับนะ เหมือนแรงไม่ถึงอ่ะ แต่โดนหญ้าเยอะๆเข้าไปมันวูบเลย
ล้างไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
นั่นน่ะเอาไอ้ตัวนั้นใส่เข้าไปอ่ะ ไอ้ตัวแท่งๆอ่ะ ใส่เข้าไปในรูตรงนั้นอ่ะ
แล้วที่ต้องระวังนะครับตัวขาสปริงตัวนี้นะครับใส่ถูกนะครับ เวลาใส่ แผ่นสปริง กดลูกลอยเราจะให้ขาทั้งสองเขา ชี้ขึ้นนะครับ
ฝั่งนี้ป่ะ หรือหงาย
หงายขึ้นเห็นมันกระดกขึ้นมา
อย่าลืมเอานมหนูใส่ด้วยนะครับ
อืม
ใช่ป่ะ ใช่ไหม
อืมว่าผมเห็นมันกระดกขึ้นอ่ะ
ใช่ไหม ลอยลอย ผิดปุ๊บ น้ำมันมันท่วมนะน้ำมันจะไหลออก ปิดไปเยอะมากเลย